เห็นชื่อแล้วเสียดายบางคนไม่น่าถูกปฏิเสธ รวม 6 ดาราถูกเสียบแทน บางคู่มีปัญหาเกือบมองหน้าไม่ติดอีกสำหรับแวดวงบันเทิงการเข้ามาเป็นนักแสดงนำในละครแต่ละเรื่อง นอกจากจะต้องมีฝีมือเป็นที่ยอมรับ มีบารมีที่ทำให้ช่องและผู้จัดละครยอมรับแล้ว จังหวะและโอกาสก็สำคัญเหมือนกัน ดาราที่ถูกวางตัวแล้วไม่ได้เล่นในละครเรื่องนั้นๆ มีใครบ้าง เริ่มที่เรื่องชมพู่ อารยาออกมาให้ข่าวว่าไม่ได้เสียดายที่อดเล่นเป็นแม่หญิงการะเกดจากบุพเพสันนิวาสคิวละครในช่วงดังกล่าว เชื่อกันว่าเธออยู่ในระหว่างการเตรียมตัวมีน้องในขณะนั้น อีกเรื่องที่ชมพู่ถูกวางตัวให้เล่นคือระเริงไฟ แต่บทนำก็ตกเป็นของนุ่นวรนุชไปอีก หรือเรื่องตุ๊กตาผีของกันตนาที่ผลิตให้ช่อง3ก็เปลี่ยนจากซีริต้าเป็นจักรจันทร์กลางคานไปดูอัปเดตที่ช่องอื่นๆบ้าง อย่างช่อง7สีตัวละครเด่นในเพลิงพระนางที่กระติบชวันกรเล่นนั้น เดิมทีวางตัวให้จักรจันทร์แสดง แต่ก็มีเหตุให้ไม่ได้เล่นในบทนั้น บางก็เชื่อกันว่าเป็นเพราะสัญญาของจักรจันทร์กำลังจะหมดลง หลายปีก่อนมีเหตุการณ์เปลี่ยนตัวนักแสดงระดับบิ๊กๆนั่นก็คืออัมพัชราภามาแทนขวัญอุสามณีในเรื่องอุบัติเหตุที่ช่องวันบีน้ำทิพย์เคยให้สัมภาษณ์ว่าถูกวางตัวคุณอุบลจากพิศวาสขณะที่เธอบอกว่าเอานิยายมาอ่านแล้วศึกษาตัวละครมาอย่างดี แต่ด้วยคิวงานต่างๆนานาทำให้ต้องผ่านบทนี้ไป และตกเป็นของนุ่นวรนุชในว่าบทนี้เขียนไว้ให้นุ่นวรนุชเล่น ผู้จัดละครชื่อดังเคยวางตัววิววรรสลงละครชายไม่จริงหญิงแท้ แต่สุดท้ายก็กลายเป็นใหม่ดาวิกาเล่นแทน ที่ช่อง 8 ผู้จัดละครเคยวางตัวมดณปภัสเล่นบทนำนายสิ้นลายหงแต่สุดท้ายใบเตยเล่นแทนไปเสีย ละครเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมาวางตัวโป๊ปแล้ว และเล็งนางเอก2คนคือเบลล่ากับแมทก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ค่ะ หากมีการทาบทามเบลก็เล่นได้อยู่แล้วค่ะ แต่สุดท้ายทุกวันนี้ก็ยังเงียบและยังไม่มีละครออกมาให้ดู แต่ก็แอบมองหน้ากันไม่ติดนิดนึง